ลั่นล่ะ <coughs> เฮ้ อะไร หยิบแป๊บ ว้าว เป็นดิน นี่ ลองไม้ดู เอาละ สร้างบ้าน เป็นไงล่ะ บ้านฉัน ว้าว เจ๋งไปเลย ไม่ใช่ยังไงถึงทำได้ ด้วยนี่ ลองดู นี่เนี่ย แล้วก็ทุบ เจ๋งไปเลย ฉันขอยืมหน่อยนะ ว้าว ว้าว เจ๋งไปเลย งั้นยืมก่อน ทุบ จ้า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  ทุบแบบรัวๆ จ้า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  เหนื่อยเนาะ ลองไปค่ะ เดี๋ยว เราเอาไปคราฟดูดีกว่า จื๊ดจื๊ดจื๊ด ได้แล้ว ที่ขุด จ้าจ้าจ้า นี่มันเจ๋งเลย เฮ้ย เพื่อน มาดูนี่สิ อะไรอ่ะ ว้าว นายสร้างได้เจ๋งมากเลย เฮ้ย กิน ขอหน่อย งั้นฉันขอใช้ก่อนละกันนะ เจ๋งไปเลย จ้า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  จ้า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  ฉันชอบปลูกผัก ว้าว นี่แน่ ทำต่อแล้วกัน เอาหายไปไหนแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ไอ้นี่แน่ อาจารย์ฟ้า จะทำอะไรอ่ะ ว้าว เอ๊ะ คนไปอยู่บนนั้นทำไม ขึ้นไปตามดีกว่า ว้าว เจ๋งเลย ฮะ นี่ฉันให้ยืมนะเอาไหมเดี๋ยว ฉันรู้สึก มีพลังอำนาจ ฉันอยากจะได้มัน เอามา เฮ้ยทำอะไรของเขาอะ เลสนายเป็นอะไรหรือเปล่า ฮัลโหล อย่ามายุ่ง นี่นะอุดไว้เลยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอีทีนี่อ้า แล้ว นี่ใครก็ได้เอาฉันออกไปที โอ้ย เอาละฉันจะตามไปนะเดี๋ยวก่อนมาช่วยฉันก่อน ฉันจะทำไงอ่ะ ทุบๆนี่นะฉันช่วยนะ เอาที่ขุดไป ขอบใจนี่แน่ฮึบฮึบ ฮึบ อ่ะนายไปขุด หิน ได้เลย ให้ฉันขุดเหล็กเหรอ ว้าวฉันเก็บเหล็กให้ เอาเหล็กมาให้หน่อยได้ ครับเป็นนี่นายไปขุดเพชรนะ นี่แน่ทำไมขุดไม่ได้อ่ะ นี่ฉันช่วยนี่แน่ ว้าว ปึ๊บเออ เฮ้ยเดี๋ยวสิเอ้ย นี่ <coughs> หาเป็นชุด นายใส่นะ อ๋อ ขอบใจโอ้ยโอ้ย โหหมวกก็มี นี่เป็นไงล่ะที่เลย นายต้องไปขุดเพชร เข้าใจแล้ว <coughs> เฮ้ย เอาเพชรไปเลยนะ ว้าว เอาละ มีเพชรเยอะขนาดนี้จะครับชุดแล้วกันนะ อันนี้ไป โอ้จะเยอะอะไรขนาดนี้ งั้นฉันจะครับดาบที่ขุดแล้วก็ธนู ไปเลย ครับแบบรัวๆโอ้มีของใส่เยอะแยะเลย เอาไป ว้าวเอา TNT อ๋อดาบ เฮ้ยไปตกปลาเอ้ย เอาละทุกคน ไปเลย เย้ เอาละ ตึ๊บตึ๊บต่อ เอาละเข้าไปแล้วนะปึ๊บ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  เอาละนะเอา มันอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ฉันจะไปรู้ไหม เฮ้ยระวัง ย่า ระวังนะคน โอ้ซอมบี้เต็มเลย ฆ่ามันจ้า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 ฮัจ้า จ้าเรียกว่าจะพับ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  ฮัชับเหยียบพุงไอ้แน่ยิงธนูจะพับ ไอ้แน่ฟันอาชา เอ๊ะ เรียนอีกอันนึง ยังมีอีกเหรอ เรียนไปเรื่อยนะโอ้ ไปเลย เราด้วย มีหน้าทำไมมันเกิดแถวนี้ ซอมบี้นี่เองจ้า จ้า งั้นโอ้ รีบจัดการอะไรดิ ขุดแล้วกันนะ มันเกิดแล้วเย้ ไปสู่ชนะ เร็วโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเอา ยิงมันเลยพวกเรานี่แน่ยิงด้านบนก็มา โอ๊ย งั้นก็จะอุดนะ เขียนเลยฉันรู้แล้วต้องทำยังไงจ้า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 นี่แน่ แล้วก็หันไปใส่นี่ไป ช่วยเอาธนูมาใส่ให้หน่อยนะ จ้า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  เดี๋ยวเข้าโอเคเข้าใจแล้ว ลุยลุยนี่นั่นนี่นั่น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  เอาละเอาละปาไป I am the TNT อะไร TT โอ๊ย เนี่ยที่นี่ที่ไหน ลงไป
น้องปังปันหอมแก้มหน่อย
จ้าจ้าจ้า ตัวอะไรอะไรเขียวๆเฮ้ยมันกระพริบ โอ้โหวิ่งสิรออะไร
เอาไปเอาตังไปโรงเรียนครูม่อนค่ะ
30อะ โชคดีที่เราไม่ตาย เก็บก่อน
อย่าเฮงดี
เก็บธนูด้วย ของเราจะเต็มอ่ะด้านหลังนาย ไม่แน่ อุ้ย ฮะ ตรงนี้นี่เอง เราต้อง มันเป็นทางตันน่ะ ฉันรู้ละ เอาละถอยไป ตุ่ม มันเป็นทางนี่เอง งั้นเราไปขุดกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขุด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  นั่นไงเลส แต่เหมือนเขาจะทำ spawn creeper และ skele ด้วย จัดการมันยอ จับจับจับขุดแล้วเข้า ไปเลย <coughs> นี่แน่นี่แน่ <coughs> เอาละ เห็นแล้ว เอาแอปเปิลไป กิน ว้าวเพิ่มเลือดได้ด้วย งั้นกินก่อนนะ เอาละค่อยมีแรงแล้ว <coughs> นั่นไง <coughs> ของรักของฉัน <coughs> เขาเป็นบ้าไปแล้วนะเดี๋ยวฉันจะไปคุยกับเขาดีๆ เลดฉันขอนั่นคืนนะ ค่อยๆ <coughs> อย่าเพิ่งทำอะไรนะ ห้ามเอาของรักของฉันไป <coughs> นี่แน่ลบ <coughs> ลบ
ไป
งั้นฉันรู้วิธีแล้วจออะป๊อปอะเธอ
ลืมแน่ ลืมลืมลืมแน่
แล้วก็อะดาบ งั้นฉันเอาก่อนนะ อะไรอ่ะ เอ๊ะตัวอะไรกระพริบจะบอกนะว่า ฉันคือฮีโร่บอย <coughs> โมโหแล้วแปลงร่างแล้วกันนะ <coughs> พวกกากทั้งหลายเอาละ ฉันจะจัดการมัน กระจอกนี่แน่ เทียนที่ไปกินน้ำดับแป๊บปับปับปับ เป็นไง อะไรอ่ะขุดแล้วเข้า งั้นใช้ obsidian แล้วกัน ไม่มีอันอะไร obsidian พังยาก ขุดนานโอ๊ยอะไรกันอ้อ ชุดเกาะไม่ ชุดเกาะเละเลยไม่นะ ฉันจะทำลาย ย่า อะไรอ่ะงั้นขุดได้จะ รัวเอ้ยอะไรเนี่ย แกนี่มันน่ารำคาญจริงๆงั้น ทำอะไรนายก็ได้ โอ้โอไม่ อีกนานไหมเนี่ย
ฮะ
อะไร
ลืมแล้ว ความอย่างนี้นะ อันนี้การนอน
โอเค
ไอ้วอก ไอ้วอก ไอ้วอกเลยนะ